โดยรวมแล้วก็ภูมิใจนี่ว่าอสมได้ช่วยประเทศชาติในการรณรงค์การ แพร่เชื้อของ เชื้อโควิด สิบเก้า นะครับอย่ามองว่า วัคซีนเป็นตัวอันตรายนะครับเราต้องช่วยกัน ฉีดวัคซีนเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันหมู่นะครับแล้วก็ช่วยรักชีวิตรักครอบครัวแล้วก็ รักสังคมแล้วก็เพื่อประเทศชาตินะครับส่วนใหญ่ของอสมที่ลงในพื้นที่นะครับ ขอให้ชาวบ้านนะครับหรือชุมชนที่อสมลงในพื้นที่อย่ามองว่าอสมเป็นคนร้ายนะครับขอให้มองเราเราในฐานะที่อสมไปช่วยประชาสัมพันธ์ไปคุยและก็ไปบอกกล่าวนะครับ ตามตามแผนและก็นโยบายนะครับอย่ามองว่าเราเป็น คนอื่นไกลขอให้มองเป็นเราเป็นพี่น้องของท่านนะครับเพื่อ เป็นสื่อกลางให้ความรู้ในเรื่องของโควิดไม่ว่าในเรื่องการประชาสัมพันธ์หรือในเรื่องตัวยานะครับในเรื่องการเคาะประตูทุกอย่างนะครับขอให้มองใน ในตัวของอสมว่าเป็น ตัวแทนคนหนึ่งที่มาช่วยให้สื่อระหว่างกลางท่านกับรัฐบาลหรือท่านกับชุมชนนะครับ